โอมชานติ วันนี้วันที่ 22 เดือนกรกฎาคม ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน รากฐานการศึกษาของลูกคือความบริสุทธิ์ เมื่อมีความบริสุทธิ์เท่านั้นที่ลูกสามารถเติมตัวลูกเองด้วยพลังของโยคะ เมื่อมีพลังของโยคะเท่านั้นที่จะมีพลังอยู่ในคำพูดของลูกได้ คำถามความพยายามเต็มๆอะไรที่ลูกๆจะต้องสร้างขึ้นมา คำตอบ จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะขจัดภาระบาปบนศีรษะของลูกออก ถ้าหลังจากมาเป็นของพ่อแล้ว ลูกทำบาปใดๆ ลูกก็จะล้มลงอย่างหนัก ถ้าลูกทำให้ BK ได้รับการประณาม หรือเป็นเหตุให้พวกเขามีความยากลำบากอื่นใด ลูกก็จะสะสมบาปมากมาย ต่อมาก็จะไม่มีประโยชน์ในการฟังหรือถ่ายทอดความรู้นี้ของลูกๆ สาระของคุณธรรมจุดแรกพร้อมกับการศึกษาแน่นอนลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์ จงมาเป็นผู้ที่มีค่าและเป็นลูกที่เชื่อฟัง และให้การพิสูจน์ในงานรับใช้ของลูก ให้ทำตามสีมัดแล้วทำตัวลูกเองให้สูงส่ง จุดที่สองอย่าได้สูญเปล่าเงินของลูก อย่าได้ให้การบริจาคกับคนที่ไม่บริสุทธิ์ ให้บริจาคทรัพย์ของความรู้นี้ให้กับผู้ที่มีค่ากับมัน พรขอให้ลูกนั้นจงตายขณะมีชีวิตอย่างแท้จริง และให้ทำพิธีฌาปนกิจสังกากาเก่าๆของลูก เมื่อคนตายร่างกายนั้นก็จะถูกเผา แล้วก็ผ่านสิ่งนั้น ชื่อและรูปก็จะจบสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง ในหนทางเดียวกันเมื่อลูกๆนั้นตายในขณะที่มีชีวิตแล้ว ต่อมาแม้นร่างกายของลูกจะเป็นอย่างเดียวกัน ลูกนั้นได้เผาสันตกาอนุสรณ์และธรรมชาติเก่าๆของลูก ถ้าใครผู้ที่ได้ถูกเผาแล้วปรากฏอยู่เบื้องหน้าลูก เขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นผี ที่นี่ก็เช่นกัน เมื่อสันสกาที่ได้ถูกเผาไปแล้วตื่นขึ้นมา แล้วปรากฏออกมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็คือวิญญาณปีศาจร้ายของมายา จงขับไล่วิญญาณปีศาจร้ายเหล่านั้นออกไป และอย่าได้แม้นจะพูดถึงมัน คติพจน์แทนที่จะพูดถึงการทรมานของกรรม ให้พูดถึงสภาพของคามาโยคะของลูก อัจฉัง โอมชานติ